สวัสดีครับพี่น้องปองโกพี่น้องปองปลาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ บัดนี้เนาะ นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ พี่น้องครับ รู้สึกว่าเย็นๆ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง อยู่วัดบงเฮามาลำเนี่ยครับ นี่ โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้องครับ พระเอกโลโก้มันปล่อยหยังเนาะ ปล่อยปลา โอ้ นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นดีคักนะครับพี่น้องครับ นี่ สุดยอดนะครับพี่น้อง
ปลาเยอะมากเลยนะครับ
โอ้
อาหารปลาก็ได้
เพิ่นก็บ่ได้มาเที่ยววัดนะครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีคัก นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับพี่น้อง วัดเย็น น้ำเย็น แม่น้ำหยังเนาะนี่เนาะ นะครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องครับ ติดตามกับเสี่ยอ๊อกมาเลยครับ บรรยากาศหน้างานสดๆ นะครับพี่น้องครับ
ที่จะต้องใช้มุง
บรรยากาศหน้างานตอนนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้
สามชั้นด้วยกัน
ปล่อยปลา
ก็จะต้องมีการมุงหลังคา
ร้านค้าแม่ขาย
ก็ตามกำลังทรัพย์
นะครับพี่น้อง
ได้ร่วมทำบุญ ก็จะได้เขียนชื่อแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับ
เวทีเฮาก็สิอยู่รอบปู๊นนะครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้นำมาติดตามเสี่ยอ๊อกมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงเวทีกันเลยครับ นี่มาแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งเวทีเฮานะครับ บรรยากาศหน้างานสดๆ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศฮ้อนเอานะครับ บรรยากาศหน้างานสดๆ นะครับพี่น้องครับ ตู้ลำโพงก็ลงได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ เมื่อคืน ฮะ ยังครับ
สวัสดีพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
แดดฮ้อนแฮงพี่น้องครับ
แม่น โอ้ย เห็นใจ
ส่วนทีมคอนวอยเนาะ
แม่น เห็นใจทีมคอนวอยเลยนะครับพี่น้อง
แดดครับ แดดเนี่ย
แดดฮ้อนเอานะครับพี่น้องครับ
ไม่มีลมไม่มีเลมเลยนะ
แม่น สุดยอดนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสดๆ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง ทีมงานเฮากำลังเร่งอย่างคักเลยนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่โอ้ย คัก เวทีห้อง นะครับพี่น้องครับ
เอาเก้าอี้มาให้แม่ เก้าอี้เราหลายตัวอยู่ มาเผื่อป๋ามาด้วย
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับหลังเวทีสดๆยังพอ
โลโก้ใช่ไหม
นี่นะครับพี่น้อง ทีมงานห้อง
มาเยอะ
มาเยอะเด้ที่เขามาเยอะเด้
นี่
ตามมาอีกหลายคน
นี่นะครับพี่น้อง
พูดหมดแล้วเจอกันหนาห้านพนะ
เจอกันนะแม่พอลลี่แม่แดงทีมงานแม่แดงสายจวด
แม่แอน USA
แม่แอน USA ก็จะมาใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
บ้านแกอยู่ใกล้นี่ไง
โอ้
แกรอเราที่นี่
เราสิบอกแล้วว่ามาเด้อไปแล้วมาให้
แม่ยังไม่ให้ปากยังมา
เห็นไหมนี่
ไปเบ้าระบาด
เออพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้เด้อครับผู้ใดสิมาเนี่ยเซอร์ไพรส์
ไปอีกโลโก้
หน่อยบ่ได้เว้าเด้อ
หลัง4 ทุ่มเขาต้องลงคลิป
นี่เขาลงนี่เขาลงเลย
สองรอบแล้วเด้ยังไม่ได้บอกเลย
โอ้ก่อนในส่งเสียออกกับซอนโลโก้ออฟฟิเชียล
โอ้ย
แต่ว่าอันนั้นไลฟ์สด
บ่
อันนั้นไลฟ์สดแล้วแม่
เลยบ่เว้าเลยสอนอะไรอยู่สองเนี่ยแล้วในลูกปากปาก แกไม่แกจะมาเซอร์ไพรส์เฉยๆแกจะมาเซอร์ไพรส์
แกก็ให้ไปบอกคือกันได้ไหมไปเผลอ
เออว่าไปแล้ว
ติดทางไว้แรกครับ
ขอบคุณครับ
แกไม่ได้ไปรอที่บ้านไงแกรอ
อ่านไม่ออก
ใกล้บ้านเรา
กับเรามวลแน่นอน
งานครับพี่น้องครับ
ครับ
บรรยากาศนะครับ อยู่หลังเวที
ช่วงนี้พยายามถ่ายคลิปนะ
ครับ
ทีมงานป้ายใส่ชุดกางเกงในก็ไม่ติดยังวายครับ บัตรของเขานะถ่ายรูปเขาผู้หญิงใส่เสื้อผ้าเต็มๆแห้งเขาเด้าแบบพัชรีติดชุมชนติดเหลือง
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ
ลูกดูไรตัวนึงจังไง เพราะมันอ่ะนั่นมันฮ้อน ก็ไหวเชียวมันฮ้อนแป๊บเดียวเอง
บรรยากาศพี่น้องทีมงานเขากับโอ้ยสุดยอด นะครับ
หลังจากที่ทำมา4 เดือนครับ แต่ว่า100 เหรียญเนี่ยคือว่าจะไม่ได้เงินแต่ว่า เขาบอกว่า เขา ลุงตู่ว่าแสดงว่าสิ
พินแมนมา
รอพิน
รอพิน
ครับบัดนี้เสีย YouTube ก็จะเอาทางอัน Facebook แล้ว
บอกเข้ามาใน YouTube เนี่ยลุงตู่ว่าแสดงว่าเขาตัวเนี่ยเขาส่งมาแล้วมันบ่โดนมานั่นนะ
จักแล้วมันส่งโทรไปถามทางบ้านกับท่านไว้ว่าอิหยังมาแหม
ปกติ เมื่อตัวประเทศคืออยากผิดพลาดสักอย่าง
หมายถึงหยังจะว่าท่านได้พินได้หยังเขาหรือวะ
ครับผมกรอกสองรอบเลยดิให้แลกตากรอกให้
โอ้ยแสดงว่าผิดพลาดแล้วล่ะไม่ได้ล่ะ เขามันมาแล้ว
แม่นบ่
ลุงหน่อยของข่อยลูกชายบอกว่าเขาสิส่งมาให้แต่เด็กนะ
ตั้งเดือนแล้วครับเพชร
ไปเฮ็ดได้จักเดือนน่ะตั้งแต่ไปบ้านเนี่ยแม่แดงมาได้จักเดือนน่ะ
เออ
เกิดแม่แดง
บัดนี้สิเฮ็ดทาง Facebook พร้อมเพราะ Facebook ให้ อาจารย์ซอบเปิดให้มื้อวานนี่
เอาลุงตู่ขอแนะนำนะ Facebook เนี่ย
ฮะ
Facebook ขอแนะนำ
แปลง
แห้งโดนก็ YouTube อีก
แม่นบ่
นอกจากที่เซล
เอ้า
เฮ็ดที่ปังคืออาจารย์ร้อยน่ะเดี๋ยวคนดูเป็น้ล้านล้าน
โอ เออจังซี่
มันจะได้เงินเหรียญขึ้น
โอ้
คันภาษาเฮาไทยเนี่ยคนเบิ่งพันสองพันเป็นหมื่นนี่บ่ได้เงินบ่ขึ้นบ่กระดุกกระดิกเลย นอกจากเป็นแสนเป็นล้านมันยังขึ้นคลิปเดียวอะนะ
โอ้
พอลุงตู่เมื่อกี้นี่ ได้เยอะประมาณ100บาทนี่บ่ได้เลยบ่ขึ้นเลยครับ
เอาบ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปหาเที่ยฟูกเฮ็ด
YouTube YouTube ภาษาไทยพิมพ์มาเนาะคันพิมพ์มานี่โอเคเลยนี่
แม่น นี่เดี๋ยวสิให้เอเล็กตาเราเบิ่งให้อีกรอบอยู่
เดือนนี้ลุงตู่ก็ได้37เหรียญ
บ่ซั่นก็ รถเมล์เบิ่งให้ก็ได้บ่
ขันอยู่กับงานมันก็
น้องโม่น่ะ
ไปงานทุกมื้อมันก็มีหม่อง
ครับ
น้องโม่
ไล่เนาะแม่นบ่เนาะมันบ่ได้ออกนะ
เก่งน้องโม่น่ะ
เออ
ส่วนมากกับลุงตู่ให้น้องโม่
บ่ซั่นเฮาเปลี่ยนที่อยู่รถได้บ่เอาสำนักงานรถ
ได้มัน
เพราะว่าหยังที่บ้านเฮาบ่ได้อยู่แหม เฮาอยู่สำนักงานหลายกว่าอยู่บ้านแหมเพราะอยู่สำนักงานปั๊บอิหยังส่งมามันสิมาหาพ่ออ้วนโลดดิ
เขาต้องตรวจสอบให้เขาตรวจสอบให้เลย
แม่นบ่โอ้นี่เหลืออีก6เหรียญก็100แล้ว
บ่ซ่าเฮ็ดฟรีได้คันบ่ได้พิมพ์มาเลยคือว่าเงินก็ค่าอยู่หั่นล่ะ
เออ
เฮาบ่สามารถเอาได้แหม
บ่ เดี๋ยวสิให้แอดมินโม่เราเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เอาเปลี่ยนที่อยู่เลยเอาสำนักงานเลย ที่อยู่สำนักงานจบเลยเพราะว่าสำนักงานเฮาอยู่ตลอด
ฟังเฮ็ดให้มันแล้วโลดเพราะว่าเงินมันเข้าจังซี่
เออ
พิมพ์มากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วส่งที่อยู่ธนาคารไปหยังมันเข้ากรึบเข้าเลย ไว้
เสียดาย
บ่ยาก
นะครับ
มันอยู่ไกลกัน
คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้เจ้า